ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสร้างรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็เราก็สร้างวงกลมนะครับ มีจุด A จุด B นะครับแล้วก็สร้างเส้นตรงผ่านจุด A และจุด B นะครับ จากนั้นสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ ระหว่างจุด A กับส่วนของกับเส้นตรง AB นะครับ แล้วก็สร้างจุด C เป็นจุดตัด นะครับ จากนั้นก็สร้างอะไรครับ สร้างเส้นตั้งฉากอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือเส้นขนานก็ได้นะครับ เส้นตั้งฉากก็ผมก็จะใช้จุด C และเส้นสีม่วงนี้นะครับ ตั้งฉากนะครับ จากนั้นก็สร้างส่วนของ เส้นตั้งฉากอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือเส้นขนานก็ได้นะครับ ขนานถ้าขนานก็เส้นสีชมพูนี้ขนานกับ เส้นสีม่วงนะครับที่จุด B นะครับ ถ้าเส้นตั้งฉากก็คือ ระหว่าง จุด B กับเส้นสีดำนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดตัดเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นก็ สร้างรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมได้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มุมก็10องศานะครับ ด้านก็ด้านเท่ากันทุกด้านนะครับ เพราะว่าเกิดจากวงกลม ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เรามาลองสร้างกันครับผม สร้างวงกลมก่อนนะครับ สร้างวงกลมก่อน นะครับ สร้างเส้นตรงเลือกจุด A จุด B นะครับ สร้างเส้นตั้งฉาก ระหว่างจุด A กับเส้นตรง AB สร้างจุดตัด ตรงนี้นะครับ จุด C เนี่ย นะครับ C คือจุดตัดนะขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็สร้างเส้นขนานนะครับผมขอสร้างเส้นขนานเนาะ ระหว่างจุด C กับ เส้นตรง AB นะครับ แล้วก็เส้นขนานระหว่าง จุด B กับ ส่วนเส้นตรง AC นะครับ แล้วก็สร้างจุดตัด ได้แล้วนะครับ จากนั้นทำยังไงต่อก็ใช้โพลีกอนเนี่ยมาจิ้ม เพื่อสร้างเป็นรูป สี่เหลี่ยม จากนั้นก็วัดมุมวัดมุมกี่มือไหมครูมีวัดด้านแล้วกันวัดด้านนะครับ เลือก AB BD DC แล้วก็ CA นะครับด้านทุกด้านเท่ากันเท่ากันเสมอไหมนะครับเรามาลองดึงจุดสีน้ำเงินดู เท่ากันเสมอ นะครับแสดงว่าเป็นรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ